หลายคนนะคะที่รู้สึกว่าเอ้ยชีวิตเราอะแบบติดแงกและนะคะอยู่กับที่ละไปไหนไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยนะคะสิ่งที่ว่าอยากจะบอกทุกคนก็คือว่า ความเข้าใจเรื่องของพลังงานเนี่ยนะคะคือพลังงานเนี่ยมีการเคลื่อนไหวนะคะแล้วก็จักรวาลเนี่ยหรือว่าจิตวิญญาณเนี่ยขานตอบทุกการร้องขอของทุกคนอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าคนคนนั้นเนี่ย เขาเนี่ยกำลังคิดถึงนะคะปัญหาหรือว่าคิดถึงอุปสรรคคิดถึงแบบว่า ความแบบมีไม่พอหรือว่าการการสภาวะปัจจุบันที่เขาเป็นอยู่นะคะฉะนั้นเนี่ย มันก็จึงเกิดการสร้างซ้ำนะคะการสร้างเนี่ยที่อ้อยบอกเสมอว่าเราสร้างทุกอย่างจากความคิดของเราเพราะว่าพื้นฐานของโลกนี้โลกใบนี้นะคะคือเป็นพื้นที่การทำงานของจิตสำนึกฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเรารู้ตัวไหมว่าเรากำลังสร้างสิ่งไหนและเรากำลังสร้างซ้ำหรือว่าสร้างสิ่งใหม่ให้มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราเท่านั้นเองค่ะ